ส่งเคเว่นที่โรงเรียนแล้วก็แวะ ฟาร์มขายไข่ ถอยไข่มาแล้วสามแผงใหญ่ๆเลย เนี่ยแผงหนึ่งมี เท่าไหร่กี่ลูกห้าสามสิบลูก หนึ่งเหรียญเก้าสิบเจ็ดเซน อันนี้จะซื้อไปทำไอ้กระเพาะปลาที่ร้าน เนี่ยสามสิบลูกหนึ่งเหรียญเก้าสิบเจ็ดเซน แล้วแต่ขึ้นขึ้นลงลงช่วงนี้ไข่ขึ้นก็ขึ้นบางทีก็ สามสิบฟองบาทหนึ่งเหรียญห้าสิบเซนก็มีแล้วแต่อันนี้ก็ หนึ่งเหรียญเก้าสิบห้าเซน ฟาร์มขายไข่มันอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเคเว่นนั่นแหละ ส่งเคเว่นปุ๊บก็เลยไปหน่อยเดียวก็ถึงละฟาร์มมันมีฟาร์มขายไข่ไข่สดๆเลย อันนี้เราก็จะมาทำไข่ตุ๋นกันแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อนะเฮ้ยบ้านนี้กินแต่ไข่ ไข่อีกแล้วเหรอจะว่า แพทก็ดูแนว เคเว่นเขาชอบกินไข่ตุ๋นทำให้พ่อเจี๊ยบกินพ่อเจี๊ยบก็บอกอร่อย นี่เราจะใส่ไข่ลงไปในถ้วย อุปกรณ์เราก็จะมีหนึ่งคัพ ใส่ลงไป เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละไข่ มันติดกัน มันไม่ใช่ไข่เกรด เอ เท่าไหร่นะไข่เกรด เอ ก็จะดีกว่านี้ บางทีไข่มัน แตกไข่อะไรเงี้ยใส่ไป แต่เรากินได้ไม่มีปัญหา ใส่ไป <laughs> ทำไมไม่ลงอ่ะ เอาไม่ต้องลงเราก็ได้งั้นอ่ะทิ้งไป เยอะนะก็ มันไม่ใช่ไข่เกรด เอ นะ ที่แพทซื้อมานี่ไข่เกรด เอ ก็มีมีตั้งหลายไซส์มีหลายขนาด แต่แพทไม่จำเป็นต้องกินไข่เกรด เอ หรอก ไม่ได้เอามาโชว์ไม่ใช่มาขายก็เดี๋ยวก็มาตอกตอกดูแล้วบางทีมัน ไข่มันมีแตกมีรอยแตกบ้างบางลูก เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้แตกทุกลูกบางทีมันก็มีแบบเนี้ย คะๆกันมา ไม่ซีเรียส เราก็ใส่ลงไป อัตรา แพทใช้อัตราหนึ่งต่อสอง ถ้าไข่หนึ่งคัพ ก็น้ำสองคัพ อันนี้ไข่หนึ่งคัพนะ สี่ใบได้ อันนี้แพทจะทำเยอะหน่อย แพทก็จะใช้ไข่สองคัพกับน้ำสี่คัพ ใส่ลงไป ตอกไข่ใส่ลงไปจะเลือกเอาลูกที่มันมีตำหนิก่อน เอามาทำไข่สดๆนั่นแหละ อันนี้น้อยเนี่ย อันนี้ครับ แล้วแต่น้ำหนักไข่แต่ละลูกเนาะ ใหญ่เล็กไม่เท่ากัน อันนี้สามลูกก็ได้จะได้คัพหนึ่งแล้ว หาลูกเล็กๆมาใส่ไหม อย่างเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะตี อันนี้ก็จะใส่ตู้เย็นไว้ก่อน อันนี้เราก็จะตี ตีไข่ ตีไข่ก่อน ล้างมือก่อน มือเปื้อน เคเว่นก็ไปโรงเรียน เคเว่นบอกว่ารอทำพร้อมหนูเขาว่า หนูจะดูอย่างเดียว เคเว่นทำแต่ไข่ตุ๋นไข่เจียว สารพัดไข่ ตีก่อน เออ บ้านนี้กินแต่ไข่เนาะ ไข่ถูกก็กินแต่ไข่กันนะ ถ้าซื้อซูเปอร์นะ ถ้าซื้อซูเปอร์สิบสองลูกอ่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ สิบสองลูกมัน สองเหรียญกว่า บางทีก็เหรียญหรือสองเหรียญ บางทีก็สองเหรียญกว่าแล้วแต่ร้านขาย ถ้าซื้อที่ฟาร์มจะถูก เคยไปถ่ายให้ดูแล้วนะ ฟาร์มขายไข่อ่ะ แพทเคยทำคลิปวิดีโอแล้ว เคยไปทำคลิปแล้ว เพื่อนๆบอกเพื่อนใน YouTube บอกให้กรองก่อนค่ะว่าตีแล้วกรอง ถึงจะได้เนื้อไข่ที่เนียนเขาว่างั้นนะแพทก็จะลองกรองดู แพทก็จะใส่กระปุกอันนี้แหละเขาบอกให้กรอง กรองหลายๆชั้นเหรอ เครื่องปรุงแพทจะไม่ใส่อะไรเลยนะ ใส่ เออ จะใส่เกลือกับคนอร์นิดเดียว พวกใส่พวกน้ำปลาซอยซอสพวกอะไรซอสเนี่ยทำให้ไข่มันคาวอ่ะ แพทว่านะตี โอ้ย เมื่อยแขน เมนูนี้เมื่อยแขนว่ะ เมื่อยตีเลยละกอง เขาบอกตามสูตรเลย อ้าว กองไม่ได้อีกหกอีก กองใหม่แล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยกองอีกรอบ มันก็ไม่ยอมไข่ขาวมันก็ไม่ยอมไม่นี่เนาะ เห็นไหม กรอง เสร็จแล้วก็กรองอีกรอบหนึ่ง กรองได้หลายรอบ เออจะสงสัยจะได้ผล อันนี้ไข่สองคัพนะ น้ำก็ต้องสี่คัพ นี่ เดี๋ยวเราก็กรองอีกรอบ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำ นี่ กรองอีก เดี๋ยวจะใส่น้ำละ รอบนี้ก็จะใส่น้ำละ เดี๋ยวรอบนี้ก็จะใส่น้ำลงไป เห็นมองเห็นกันไหม แจ่มจรัส พอละ ใส่น้ำ น้ำสี่ครับ เดี๋ยวกรองน้ำก่อน ไข่เราไม่เต็มมาก เราก็จะใส่น้ำไม่เต็มมาก หนึ่ง หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ คน อันนี้ก็จะใส่เกลือ สักเล็กน้อย แล้วก็ใส่คนอร์หน่อยหนึ่งจบ ใส่เกลือ เกลือหน่อยนึง คนอร์นิดนึง เพิ่มรสชาติ คนอร์หน่อย จบเลย เท ต้องชิมไหมอ่ะ ฟองมันมีฟอง ชิมหน่อยไหม แล้วก็เอามากองใส่นี่ กอง กองเอาฟองออก แพทคิดว่าถ้าเราใส่พวกน้ำปลาซอยซอสอะไรพวกนี้มันทำให้ไข่มันเหม็นคาวอ่ะ แพทก็เลยไม่ใส่ ใส่แต่เกลือ กับคนอร์นิดเดียว นี่เราก็กรอง อีกรอบหนึ่ง อันนี้เราก็ไปเข้าเตาไมโครเวฟ กรองเอาฟองมันออก เวฟใช้ไฟมีเดียม เวฟสักสิบห้าที ก็ได้กินละ วันนี้เดี๋ยวน้อยจะมาตำส้มตำให้กินที่บ้าน แล้วก็เพื่อนมาอีกคนหนึ่งมาจากพาลาโต ไม่ได้เจอกันนานแล้วแหละ แพทก็ busy บ้านไกลกันไง นานๆเจอกันที น้อยเจอกันบ่อยเพราะบ้านติดกัน นี่ก็ขับรถมาไกลอยู่ มันมีฟองอ่ะ อันนี้เราก็จะไปใส่เตาไมโครเวฟ เดี๋ยว นี่เตาไมโครเวฟเรา ตั้งกล้องไว้ดู เตา นะ ต้องหาอะไรปิด cover ไว้นะ ต้องหาอะไร cover ไว้ ใส่ไป ไมโครเวฟก็ไม่ได้เช็ดเลย มีแต่รอยมือ เออ ทำงานบ้านมันไม่ได้เช็ดไมโครเวฟ เพิ่งจะทำงานบ้านเสร็จส่งเคเว่น อ่ะ ใช้ไฟ ใช้ไฟ medium เลื่อนไปตรงใช้ power เนี่ยเลื่อน แล้วก็ medium แล้วก็ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ start เออ ลืม ต้อง cover ก่อนให้ ลืมได้ไง ล้าง cover เปิดไว้ โอเค start นี้เราก็จะมารอกัน ไข่ตุ๋นเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ ใช้ไฟสิบห้านาทีมันไม่สุกแพทก็เลยเพิ่มอีกห้านาที น้ำ น้ำมันหยดใส่หน้าไอ้เนี่ย หน้าไข่อ่ะ มันเลยไม่ค่อยสวยเลย สุกไหมยังอ่ะ สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวแพทรอให้มันเย็นก่อนดีกว่า แล้วค่อยว่ากัน ถ้ารอให้เย็นแล้วเดี๋ยวเรามาตัด โอไหม ไข่แพท เดี๋ยวรอให้เย็นก่อน เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกัน ไข่แพทยังไม่เย็นดีเลย จะตัดแล้ว ง่วงนอนมากเลย จะทำคลิปให้เสร็จแล้วก็จะไปนอน เดี๋ยวเราก็จะมาตัด ใส่จานกัน เดี๋ยว ก็จะโรย ตัดโรยใส่พริกไทยแล้วก็หัวหอมหน่อยนึง เป็นไงรสชาติ อืม แซ่บ ตัดเป็นขนมไปเลยอ่ะ สุกหรือเปล่า สุกอยู่นะ มีดไม่ค่อยคม ตัด ยังไม่มืออาชีพนะ แต่อร่อย หน้าขนมหน้า หน้านี้มันไม่สวย เรียกหน้าอะไรนะ หน้าไข่อ่ะมันยังไม่สวย น้ำมันหยดใส่ เวลาเราปิดฝา cover แล้วน้ำมันหยดใส่ มันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วตัดใส่ ตัดใส่จาน มันก็ยังเป็น มันก็ยังเป็น เป็นฟองอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันก็น้อยกว่าข้างล่าง เหมือนไข่ตุ๋นญี่ปุ่นเขาไม่เขาเนื้อเขาเนียนมากเลยเนาะ เราไม่เก่งเหมือนเขาหรอก ทำได้แค่นี้ก็โอละ ขอให้อร่อยเขาว่า ช้อนยากซะหน่อย เอานี่ช้อนละกัน ช้อนมันอาจจะคม มันยังไม่เย็นดีไง มันก็เลย ไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่ ต้องรอให้มันเย็นกว่านี้เนาะ ถึงจะแจ่ม แต่ตรงนี้ได้อยู่นะ นี่ ตรงนี้ได้อยู่นะเนี่ย <laughs> แต่ยัง แต่รสชาติโอเคอะใส่เกลือ มันไม่คาวไง วันนั้นเมื่อวานเคเว่นเขา เขาทำเขาใส่ซอยซอส แพทว่ามันคาว เนื้อไข่มันนิ่มมากเลยอะ ใส่ต้องใส่น้ำน้อยกว่านี้หน่อยมั้ง นิ่มเกิน แบ่งไว้สองจาน รู้ว่ามันยังไม่เย็น รีบตัดมันก่อน ทำกับข้าวฝีมือไม่เที่ยงนะ บางวันก็ทำออกมาดีดี บางวันก็ทำออกมาโอ้โห แล้วแต่อารมณ์เราด้วยนะ อารมณ์ดีก็ทำกับข้าวอร่อย อารมณ์ไม่ดีก็ทำกับข้าวไม่อร่อย สงสัยจะเป็นอย่างสั้นเด้อ เลี้ยงมันสวยๆหน่อย เรียงให้มันสวยๆหน่อย จ้าจ้า นี่เราก็จะแต่งด้วย พริกไทยกับหอม หัวหอมหน่อยก็เท่านั้นแหละ อันนี้มันไม่สวยนะมัน อันนี้กินเองแล้วกัน ชิมชิม อร่อย ใส่เกลือไม่คาว อร่อย เก็บ อันนี้เราก็จะ โรยพริกไทยหน่อย ในกาปุก ใส่พริกไทยแล้วก็หัวหอมนิดนึง แล้วก็ใส่ ซูมหน่อยนะ ใส่พริกไทยแล้วก็ใส่ เนี่ยหอมเนี่ย เนี่ย ยังไม่ยังไม่เก่งก็ได้แค่นี้ก็อร่อยแล้วแหละ เวลาจะตัดต้องรอให้มันเย็นนะนี่มันยังร้อนอยู่เลยอะแพทรีบตัดมัน ไม่ใช่ละแพทจะ รีบไปนอน <laughs> ง่วงนอนเดี๋ยวน้อยจะมา น้อยจะมาตำส้มตำให้กินเดี๋ยวก็ว่าจะนอนสักงีบก่อนเขามา เพลียๆไงไม่รู้เสร็จเรียบร้อย เสียงนาฬิกาปลุก เรียบร้อยแล้วไข่แพทเนี่ยก็ได้มาแล้วนี่เห็นไหม เดี๋ยวถอดดูใกล้ๆ ประมาณนี้แหละ ไข่ตุ๋น ถ่ายรูปก่อนนะ โอเคไปละเรียบร้อยเสร็จ เรียบร้อยบริบูรณ์อร่อยแน่